บทที่ห้าสิบสี่พิษพูดพบกำสรวน เยี่ยงนี้เป็นที่เหนือความคาดหมายของทุกผู้คนรอจนนางพญาแดงรุ่นที่ห้ารู้สึกตัวน้ำเก่งยุ่ยเต่าก็เรียนหายสาบสูญแล้วนางพญาแดงรุ่นที่ห้าขยี้เท้าตวาดสั่งว่าไล่ตามไปเหล่าดารุณีพากันดีดกายไล่ติดตามออกจากดงแปะ สตรีชราแซ่อังกล่าวว่าเสี่ยวเมืองจู้วันนี้นับว่าล้มเหลวทุกเรื่องราว นางพญาแดงรุ่นที่ห้ากัดฟันกล่าวว่าเฉลยของสำนักเราจะไม่มีผู้ใดหนีรอดได้ เสี่ยวเมืองจู้โปรดตอบมา สำหรับกับนักศึกษาอมตะตอนนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไร ยากจะเกลี้ยกล่อมให้โอนอ่อนมาได้ จะสลัดตัดรอนหรือไม่หมายความว่าอะไรหากเสี่ยวเมืองจู้คิดสลัดทิ้งคราวหน้าเมื่อสืบสอบพบมันก็จะลงมือโดยไม่พะวกพะวง มันเป็นบุคคลที่ท่านเทพเจ้านิยมชมชอบคัดเลือกไว้เป็นเคยสืบสำนักด้วยตนเอง สตรีชราแซ่อัง ได้แต่เงียบงันไปล้วงขวดเล็กๆใบหนึ่งจากอกเสื้อโรยตัวยาลงบนซากศพของผู้ถูกฆ่าจากนั้นชักชวนนางพญาแดงรุ่นที่ห้าโลดแล่นจากไปรอบบริเวณคืนสู่ความเงียบสงัดวังเวงเงาร่างชายหนึ่งพลันสาดพุ่งลงจากขาคบไม้ที่ไกลตาถึงกับเป็นน้ำเก่งยุ้ยเต่าที่แท้ตนเองไม่ได้จากไปเพียงแฝงกายอยู่บนยอดไม้ นำเก่งยุ้ยเต่าสาวเท้ากลับมายังที่เกิดเหตุ จับจ้องมองบรรดาซากศพที่เริ่มหลอมละลายเป็นหยาดน้ำสร้างความสะทกสะท้อนใจยิ่งสำนักนางพญาแดงกลับไร้มนุษยธรรมถึงปานนี้กระทั่งพวกเดียวกันที่ตายไป ก็ไม่ยอมกลบฝังตามธรรมเนียมปริศนาที่นางพญาแดงรุ่นที่ห้าคือจิวเซี่ยวเงกหรือไม่ นำเกงวิเต่ายังคงเคลือบแคลงสงสัย เซียวเงกสามารถฝึกปรือพลังฝีมืออันเลิศล้ำปานนี้ในเวลาอันสั้นหรือ รากฐานกำลังภายในของนางแทบทัดเทียมกับตนเอง นี่นะเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อถือได้นางอสูรปิ่นทองบอกว่านางถูกวิชาฝีมืออันชั่วช้าหรือตัวยาใดสยบไว้ ก็เป็นเพียงวาจาคาดคะเนยังต้องรอการพิสูจน์ยืนยันตอนที่แยกจากกับเซี่ยวเง็กนางยังเป็นเด็กหญิงที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาหลังจากนั้นมาเป็นช่วงเวลาที่นางได้เติบใหญ่ขึ้นมีอาจคาดคำนวณข้อเท็จจริงด้วยการอาศัยพื้นฐานความทรงจำของตนเองหากจะบอกว่านางเป็นจิวเซี่ยวเง็กจริงๆไฉนเป็นทายาทสืบสำนักนางพญาแดงเล่านำเก่งยุ้ยเต่ายิ่งคบคิดยิ่งเลอเลือนสงสัย อาทิตย์สนธยาใกล้ลาลับทิ้งแสงสีแพรวพรายฉายไล่ขอบฟ้าประจิมจนแดงชานบาดตานำเก่งยุ้ยเต่าพุ่งกายวิ่งตะบึงไปยังทิศทางเมืองแต้จิ๋วโลดแล่นได้ระยะทางหนึ่งก็ย่างสู่เส้นทางหลวงสามารถเห็นแสงโคมไฟวับแวมของแถบชานเมืองดังนั้นขบคิดขึ้น ยังคงแวะพักสักคืนหนึ่งแล้วค่อยคิดหาทางต่อไปจะอย่างไรตอนนี้คิดเสาหานางอสูรปิ่นทองและเฉอเฮียกเจอน่ากลัวยากยิ่ง ทั้งสองฝ่ายมิได้นัดหมายที่สมทบกัน ทันใดในพงหญ้าข้างทางแววเสียงครวญครางดังออกมา นำเก่งวิเต่าชะงักร่างไว้อย่างเหลื่อมตัวสาวเท้าไปยังต้นเสียง ท่ามกลางม่านวิการเลือนรางและเห็นชายชราชุดดำผู้หนึ่ง ฟุบกายในพงหญ้าครวญครางด้วยท่าทีเจ็บปวดรวดร้าวนำเก่งวิเต่าคำนึงขึ้น อาจบางทีมันคงเป็นชาวบูลิมที่ได้รับบาดเจ็บชายชราผู้นั้นคล้ายดังพบว่ามีคนเข้าใกล้มาพลันชะงักเสียงครวญครางลง นำเก่งวิเต่าเสิกถึงข้างกายชายชราและเห็นฝ่ายตรงข้ามรูปโฉมสูงสง่าแต่ตอนนี้ประกายตาแตกซ่าน กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันคาดว่าเจ็บปวดทรมานยิ่ง ในยามนั้นชายชราชุดดำพลันตะเบงเสียงร้องว่าอย่าได้เข้าใกล้เรา นำเก่งวิเต่าสถานเฮือกใหญ่กล่าวว่าท่านผู้เฒ่าเป็นไร เราใกล้จะตายแล้ว ท่านผู้เฒ่าหากเป็นไข้ข้าพเจ้าจะส่งท่านเข้าเมืองไปรักษา ไม่มีประโยชน์แล้ว นำเก่งวิเต่าขมวดคิ้วกล่าวว่าข้าพเจ้าเรียนรู้วิชารักษาพยาบาลมาบ้าง จะตรวจอาการท่านผู้เฒ่าก่อน ชายชราผู้นั้นร้องดังๆว่าอย่าได้กระทบถูกเรานำเก่งวิเต่างงงันไปชั่ววูบมิทราบมันไฉนเอ่ยปากขับไล่ชายชราผู้นั้นกล่าวอย่างมิทราบมันไฉนเอ่ยปากขับไล่ชายชราผู้นั้นกล่าวอย่างลำบากยากเย็นว่า สหายน้อยท่านเดินทางต่อไปเถอะ ท่านผู้เฒ่าจะอย่างไรก็ควรบอกกล่าวสาเหตุ มิต้องถามไถ่ไปนำเก่งวิเตาคิดพระจากไปแต่ก็ฝืนกับมโนธรรมประจำใจคบคิดอย่างว่องไวแล้วกล่าวข้าพเจ้ามีนิสัยชมชอบยุ่งเกี่ยวทุกเรื่องราวท่านคิดหาที่ตายหรือหมายความว่าอะไร เอาเถอะบอกกับท่านเล่าหูถูกพิษร้ายแรงแทรกซึม ไม่มียาใดขจัดได้ทั้งสามารถแผดซ่านระบาดถูกผู้อื่น ได้มีผู้เมตตาจิตสองคนเพราะสัมผัสถูกเล่าหูจนเสียชีวิตไปแล้วนำเก่งวิเตาใจสถานหวั่นไหวกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าถูกพิษร้ายแทรกซึมผู้ใดสัมผัสเข้าต้องเสียชีวิตหรือ มิผิด แต่ท่านยังไม่สิ้นลมปราณผู้สัมผัสถูกกลับเสียชีวิตไปแล้วนี่ เล่าหูอาศัยกำลังภายในสะกดต้านทานไว้ แต่ในวินาทีข้างหน้าก็ต้องตายเช่นกันนำเก่งวิเต่าพลันล้วงมือไปที่ถุงแพรทองหยิบขวดเล็กๆใบหนึ่งเทยาออกมาสามเม็ดกล่าวว่านี่เป็นยาเม็ดของอาจารย์ข้าพเจ้า มีประสิทธิภาพในการขจัดพิษโปรดรับไปกลืนกินดูสหายน้อยเป็นชนชาวปุริมหรือถูกแล้วสังกัดค่ายสำนักใดนี่อภัยที่มิอาจบอกกล่าวกุศลเจตนาขอรับไว้ด้วยใจอะไร ท่านยินยอมรอรับความตายหรือชายชรานั้นเบิกตาขึ้นหอบหายใจชั่วครู่ กล่าวอย่างพลุ่งพล่านใจว่าหาไม่ได้ แต่ไม่ว่าเป็นยาขจัดพิษใดก็ไม่มีประโยชน์ ท่านยังไม่ได้รับประทานยาเม็ดของข้าพเจ้าทราบอย่างไรว่าไม่มีประโยชน์ชายชราถอนหายใจอย่างท้อแท้กล่าวว่าสหายน้อยท่านทราบหรือไม่ว่าเล่าหูถูกพิษใดนำเก่งวิเต่ากล่าวสงสัยใคร่อยากรู้มิทราบเป็นพิษร้ายแรงใดท่านในเมื่อรู้จักวิชารักษาพยาบาล คงเคยได้ยินนามโค่นเทพยดาลมกระมังโค่นเทพยดาลมนำเก่งวิเต่าอุทานออกมางงงันกับที่ ในภาควิชาสารพันที่ร่ำเรียนจากวังปฏิหารเคยได้พบนามโค่นเทพยดาลมนับว่าไม่ยากขจัดพิษนี้ได้จริงๆ พิษนี้ขอเพียงแทรกซึมถูกผิวกายก็ต้องเสียชีวิตที่ร้ายกาจกว่านั้นคือ ผู้ถูกพิษยังสามารถถ่ายพิษระบาดใส่ผู้อื่นชายชราผู้นั้นเงยหน้ากล่าวว่า สหายน้อยรู้จักพิษนี้หรือรู้จักอย่างนั้นคงทราบแล้วว่า วาจาเล่าหูไม่ได้หมดเทนแต่ท่านผู้เฒ่ายังไม่กลืนกินเข้าไปดู ชายชราผู้นั้นอับจนปัญญาอาปากขึ้นปล่อยให้นำเก่งวิเต่าส่งยาเม็ดเข้าไป นำเก่งยุ้ยเต่าอดถามไม่ได้ว่าในใต้หล้าผู้ใดสามารถใช้พิษนี้ทราบว่ามีเพียงคนเดียว ผู้ใดหรือพูดพบกำสวน พูดพบกำสวนนี่กลับเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกท่านผู้เฒ่าไฉนมีอาริกับมัน ชายชราผู้นั้นส่ายหน้ากล่าวว่าผู้ชายพิษทำร้ายเล่าหูหาใช่มัน หากเป็นบุคคลอื่นแต่เล่าหูทราบว่าผู้สามารถใช้พิษนี้มีแต่เฒ่าพิษคนนั้นคนเดียวอ๋อบุคคลอื่นเป็นใคร กล่าวไปยืดยาวยิ่ง และไม่สะดวก ยังคงไม่กล่าวเถอะ นำเก่งวิเต่าขณะจะถามชื่อชายาชายชรา ทันใดเงาร่างลายสายคุกคามมาอย่างเช่มชา หยุดชะงักที่กลางทางหลวงแววเสียงสนทนาดังมาไม่ขาดหูว่าคิดไม่ถึงว่ามันจะหลบหนีมาได้ไกลเท่านี้มันไม่อาจรอดชีวิตหรอกดังนั้นให้หาซากศพมันจนพบจากคำรายงานของสายเมื่อครึ่งชั่วยามก่อนมันได้ออกจากชานเมืองมุ่งมาตามเส้นทางหลวงอืมถ่ายทอดคำสั่งไปให้ระดมกำลังคนเท่าที่มี ตรวจค้นพื้นที่รัศมีสิบลีนี้น้อมรับคำสั่ง ชายชราผู้นั้นขบกรามโกรธกล่าวว่าสหายน้อยเป็นพวกที่ไล่ล่าเล่าหูท่านไปเถอะอย่าได้พลอยประสบเคราะห์กรรมด้วย ฝ่ายตรงข้ามเป็นใคร พวกพรรคมังกรทองท่านนอนพักผ่อนเถอะ ข้าพเจ้าจะขับไล่พวกมันกล่าวจบคำ สาดพุ่งถอยไปลายว่า อ้อมเป็นวงโค้งไป ถึงอีกด้านหนึ่งของเส้นทางหลวงห่างจากที่ซึ่งชายชราฟุบกายอยู่หลายสิบวา นำเก่งวิเต่า จงใจเดินเข้าหา ผู้ใดหรือ ฝ่ายตรงข้ามเพิ่งส่งเสียงตวาดนำเก่งวิเต่าก็หมุนขวับวิ่งปราดไปเงาร่างผู้คนสิบกว่าสายไล่ติดตามมาทันทีเจตนาของนำเก่งวิเต่าคิดลงมือในที่ซึ่งห่างไกลไปเพื่อไม่ให้ชายชรานั้นประสบเพศภัย เกิดใจเดียวพุ่งไปลี้เศษ พันชะงักร่างไว้หันหลังให้กับฝ่ายตรงข้าม ด้านหลังแว่วเสียงขบเคี้ยวสับสนจากการคาดคำนวณฝ่ายตรงข้ามชะงักร่างในที่ซึ่งห่างจากกันไม่เกินสามวาแววเสียงขัดหูเสียงหนึ่งดังว่าสหายเป็นคนในเส้นทางใดนำเก่งวิเต่าคล้ายไม่ได้ยินยืนแน่วนิ่งดังเดิม สุมเสียงนั้นตวาดอย่างขุ่นเคืองว่าคร่ากุมัน ปรากฏเงาร่างสองสายถมปราใส่นำเก่งวิเต่าอย่างดุร้ายนักสู้ที่โถมไปทั้งสองพลันส่งเสียงพาร้องแล้วล้มฟุบลงเงาร่างที่เบื้องหน้ายังไม่ได้หันกายมานักสู้พรรคมังกรทั้งหมดแตกตื่นตระหนกยิ่ง ฝ่ายตรงข้ามเป็นบุคคลใด ถึงกับมีระดับฝีมือเช่นนี้ ทันใด เสียงอุทานดังขึ้นจากกลุ่มนักสู้ว่า เรียนท่านหัวหน้ามันสวมอาภรณ์ชุดทองสะพายกระบี่สีดำที่วางเอวที่แท้เป็นนักศึกษาอมตะ นักศึกษาอมตะหรือน้ำเก่งยุเต่าหันร่างมาช้าๆ ขยับไหล่บุกก็คุกคามถึงเบื้องหน้ากลุ่มนักสู้ นักสู้ทั้งสิบกว่าคน พากันถอยกรูดกรูดไปด้านหลังอย่างลืมตัวผู้นำขบวนเป็น ชายชราร่างอ้วนเตี้ยอายุห้าสิบเศษผู้หนึ่ง นำเก่งวิเต่ากล่าวเสียงเย็นชาเยียบว่าท่านคงเป็นหนึ่งในสี่ผู้ควบคุมนักสู้มังกรทองชายชราอ้วนเตี้ยข่มสติแล้วตอบว่ามิผิดท่านกล่าวถูกต้องยินดีที่ได้พบจริงๆมีเรื่องราวใดเลย ท่านเตรียมป้องกันตัวเถอะ ชายชราอ้วนเตี้ยถอยกายไปก้าวใหญ่ ดึงกระบี่มากลมกระชำ บริวารที่ลงเหลือพากันชักกระบี่ตระเตรียมป้องกัน นำเก่งวิเต่าตวัดกระบี่เหล็กในมือขึ้น กล่าวว่าพวกท่านตระเตรียมเรียบร้อยแล้วเลย ชายชราอ้วนเตี้ยคำรามว่านักศึกษาอมตะท่านมุ่งมั่นเป็นศัตรูกับภาคเราหรือวาจาไร้สาระท่านคิดขายชีวิตให้กับสหพันธ์ธรรมรงธรรมที่ถูกลบนามจากปุริมแน่นอนเลย วาจานี้กระตุ้นเพลิงอำมหิตอาฆาตแค้นของน้ำเก่งวิเต่าปะทุขึ้น แค้นเสียงยางโหดเหี้ยมสะบัดกระบี่เหล็กกงสุนสาดครอบกลุ่มรอบกายชายชราอ้วนเตี้ยสร้างความแตกตื่นแก่มันจนควงกระบี่ปิดป้องอย่างลนลาน จบบทที่ห้าสิบสี่